พระทองคำคุณผู้ชม ของวัดจุฬามุนีนะคะ ก็ดูแลอย่างดีนะคะจะเห็นว่ามี เหล็กกั้นนะคะ1ชั้น2ชั้นแล้วก็ด้านนอกนู้น3ชั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เศียรเนี่ย เป็นทองคำนะคุณผู้ชม
นำเที่ยว
ทองคำนะคะทั้ง ล้วนๆเลยค่ะแล้วก็ข้าง อกเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะ ทองเคนะคะผสม ทางด้านเศียรเนี่ยเป็นทองคำแท้เลยคุณผู้ชมสวยมาก
เอาไปไหนก็หมดเหลือผู้คน เหลือไอ้เหลือตั้งพระ
พระเกศนี่สวยมากเลยค่ะ
ยังไงก็มาเอาพระไปด้วยนะ
ทองคำแท้นะคะ อยู่ มาในสมัย ที่กรุงเทพนะคะ พระทองคำกรุงเทพแต่ว่าองค์นี้เป็นองค์เล็กนะคะ ชื่อพระพุทธมงคลชัยค่ะคุณผู้ชม มากราบนมัสการได้นะคะแต่ว่าต้องมาติดต่อทางเจ้าวาดแล้วก็ทาง พี่ๆนะอาที่ดูแลด้วยนะคะเพราะว่าเคยมีประวัติว่าจะโดนโจรกรรมอยู่นะคะเพราะว่าเป็น สิ่งที่มีค่านะคะทองคำ ก็เป็นที่หมายปองนะคะแต่ว่าท่านพระองค์ท่านก็คงจะ ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชากันนะคะถึงได้อยู่ยั้งยืนยงมาถึงณปัจจุบันนี้นะคะด้วยบุญบารมี ก็มากราบไหว้กันได้นะคะสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะคะวัดจุฬามุนีตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ